I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจ๋งทุกคนมาตอสพูดถึงเหล่าดาวรุ่งที่มีโอกาสได้ร่วมปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูล วิเตอร์มาตอนกับสตาฟโค้ชของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลพูดถึงเหล่าแข้งดาวรุ่งหลายรายในทีมชุดใหญ่เรียกตัวเข้าแคมป์กับตัวปรีซีซั่นในฤดูกาลนี้ซึ่งแต่ละคนเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆลิเวอร์พูลได้เรียกดาวรุ่งหลายรายขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่น ดีเลยพวกเขาเข้ามาจากเบื้องหลังที่แตกต่างคอนเนอร์แบดลีย์และจาเรลคัมโวซาพวกเขาเคยผ่านประสบการณ์การยืมตัวและพวกเขาก็ได้ประสบการณ์การแข่งขันมาแล้วนั่นคือเรื่องที่ดีที่พวกเขารู้ว่ามันเป็นการช่วยให้พวกเขาปรับตัวในแง่ของระดับที่พวกเขาสามารถมอบให้ด้วยในเวลานั้น พวกเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นพวกเขารู้สึกเป็นนักเตะซีเนียร์มากขึ้นและนั่นคือสถานการณ์ของพวกเขาทั้งคู่จาเรลมีเกมที่ดีเกมปรีซีซั่นหลังสุดและคอนเนอร์เองก็ด้วยดังนั้นพวกเขาปรับตัวได้ดีมาตอสซึ่งเป็นโค้ชที่คอยดูแลดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่กล่าวพวกเรายังมีคนอื่นในกลุ่มนั้นอีกบ๊อบบี้คลาร์กเบนโดก ที่เคยอยู่ในทีมU21 ปีที่ใกล้กับพวกเรากว่าเคยมีส่วนในการซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่ดีจริงๆยังมี มูสคาเลเฟนอร์ดอฟอีกด้วยผมเกือบลืมเมลสปายเมลบ๊อบบี้และเบนพวกเขาเคยผ่านการเล่นในทีมชุดU21 ปีมาแล้วดังนั้นพวกเขาใกล้ชิดกับทีมชุดใหญ่มากกว่าและพวกเขากำลังอยู่ในขั้นตอนนี้ปรับตัวได้มากกว่า พวกเขาทำได้ดีอย่างน่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะคุณสามารถเห็นได้ว่าณตอนนี้พวกเขาอยู่ท่ามกลางนักเตะรุ่นใหญ่ที่มีความเข้มข้นจริงๆพวกเขารักษาระดับการซ้อมในช่วงเวลาที่นานขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วเราก็ยังมีคนใหม่เลยผมจะพูดอย่างไรดีนี่คือสายลมใหม่ที่มาจากอะคาเดมี่คาลัมสแกนลอนเป็นนักเตะที่ดีจริงๆโดยโชคร้ายที่เขาเคยมีฤดูกาลที่ได้บาดเจ็บหนักและต้องพักยาวมาในฤดูกาลก่อนแต่ก็เป็นคนที่พวกเรามองไว้สูงถึงศักยภาพการเติบโตและเขาก็ทำได้ดีจริงๆในการซ้อมรวมถึงการแข่งขันอีกด้วย เจมส์แมคคอนเนลเองก็ช่วยเติมเต็มเราในบทบาทหมายเลข6ได้ดีเยี่ยมผมอยากจะบอกว่าเขาคือคนที่ลงเล่นมากที่สุดในทีมชุดU18 ปีและทำได้ดีเลย ลิวอิส คูมาร์เองก็เช่นเดียวกันเขาก็แสดงถึงความสามารถในทีมชุดU21 ปีมาบ้างแต่เขาก็เจ็บด้วย แต่ก็เป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคเสมอร่างกายก็เช่นเดียวกันมีการพัฒนาทำให้เขาสามารถเพรสซิ่งให้กับทีมได้ตลอดป้องกันและออกวิ่งได้อีกครั้งเขาสามารถรักษาคุณภาพเทคนิคได้ในระดับเดียวกันทั้งหมดต่างปรับตัวได้ดีในปรีซีซั่นผมจะบอกว่าจากเบื้องหลังที่แตกต่างจากระดับที่แตกต่างอีกด้วยแต่ใช่มันดีเลยทั้งหมดต่างเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมของพวกเราผมคิดว่าในการแข่งขันคงได้เห็นกันทั้งหมดกันแล้วความสดที่พวกเขามาเติมเต็มที่นี่พวกเรามีความสุขจริงๆ เอเลียตขอนำประสบการณ์จากยูโรมาช่วยหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ฮาวิเลียนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเชื่อว่าการที่ได้แชมป์ยูโร U21 ปีกับทีมชาติอังกฤษ ชุด U21 ปีจะช่วยส่งผลต่อความมั่นใจในการทำงานให้ดีกับสโมสรในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้เอเลียตนะครับเพิ่งช่วยสิงโตน้อยคว้าแชมป์ยูโรมาครอบครองได้สำเร็จในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาการคว้าแชมป์มันช่วยให้เราผมและเคอร์ติส โจนมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยสำหรับการเดินหน้าสู้ฤดูกาลใหม่การเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการเอเลียตกล่าวเราต้องการช่วยทีมได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำแน่ใจว่าเราจะนำบางสิ่งบางอย่างจากยูโรมาช่วยทีมในฤดูกาลใหม่ให้ได้ ไม่เห็นความสำคัญแฟนหงอึ้งเฮนโดไม่ขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปในคลิปอำลาลิเวอร์พูล ทำเอาเหล่าแฟนบอล The Kop หรือแฟนๆของทัพหงแดงอึ้งไปตามๆกันนะครับหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่ได้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปอย่างเป็นทางการในคลิปอำลาสโมสรของเขาเลยลืมหรือเปล่า งานนี้ทำเอาเหล่าสาวก The Kop หรือแฟนๆของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับต้องออกอาการงงเป็นไก่ตาแตกหลังจากที่กัปตันทีมอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันปฏิเสธที่จะเอ่ยถึงเจอร์เก้นคล็อปในวิดีโออำลาของเขา ทั้งนี้ในที่สุดเฮนเดอร์สันก็ยืนยันถึงการย้ายทีมด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ไปยังทีมอัลอิติฟักทีมของลีกซาอุดิอาระเบียในเย็นวันพุธที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจาก 12 ปีปิดฉากที่แอนฟิลด์และเฮนโดคว้าถ้วยแชมป์ 7 รายการ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลและกัปตันทีมหงแดงไม่ได้ออกมาประกาศถึงการย้ายไปของเขาแต่มีคลิปวิดีโอหลุดออกมาเมื่อช่วงเช้าของวันพุธในคลิปจังหวะการฝึกซ้อมของเฮนเดอร์สันกับทีมใหม่ของเขาซึ่งก็มีรายงานว่าเขาได้เซ็นสัญญามูลค่า 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับเป็นค่าเหนื่อย แต่ในที่สุดนักเตะในวัย 33 ปีก็ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อยุติข่าวลือด้วยการยืนยันย้ายทีมและอำลาสโมสรด้วยการใช้คำบรรยายว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะบรรยาย 12 ปีที่ผ่านมาเป็นคำพูดและยากยิ่งกว่านั้นอีกหากจะกล่าวคำอำลาผมจะเป็นหงแดงไปตลอดชีวิตจนผมตายขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายวิดีโอขนาดยาวของนักเตะทีมชาติอังกฤษแสดงเห็นถึงตอนที่เขามาที่แอนฟิลด์เป็นครั้งสุดท้ายขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ป้าย This is Anfield และยืนอยู่ในสนามเฮนเดอร์สันพูดถึงถ้วยแชมป์ที่เขาได้รับและขอขอบคุณแฟนสำหรับการสนับสนุนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขารำลึกถึงครั้งได้พบกับเซอร์เคนนี่เดลกลิชและแม้ต่ออดีตผู้อำนวยการฟุตบอลดาเมียนโกมอนลีในการมาเยือนครั้งแรกของเขาแม้จะมีการพูดถึงผู้จัดการทีมที่ดึงสิ่งที่ดีที่สุดของเขาออกมาจาก 8 ปีที่ผ่านมากับเจอร์เก้นคล็อป แม้ว่าจะไม่มีการพูดถึงผู้จัดการทีมที่ดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากเขาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา งานนี้ทำเอาแฟนๆลิเวอร์พูลต่างพากันออกมาตั้งข้อคำถามในทำนองที่ว่าเขาเขียนอะไรเหรอ ฟังดูเหมือนเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคำพูดนั้น เขาไม่ได้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปเลย ในขณะที่อีกคนหนึ่งเขียนว่าดาเมียนโคโมลี่ได้รับการกล่าวถึงแต่เจอร์เก้นคล็อปไม่ คนที่ 3 เดือดกว่า เขาไม่ได้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปจริงๆเลยนี่ เขาคงจะวิ่งกลับตัวอยู่ข้างสนาม และครอสบอลอย่างไร้จุดหมาย เข้าไปในกรอบด้วยสีเสื้อของเวสต์แฮมตลอด 7 ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่ใช่เพราะเจอร์เก้นคล็อป และค่อนข้างน่าแปลกใจที่สโมสรไม่พูดอะไรและเขาประกาศด้วยตนเอง ไม่ขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปหรือเพื่อนร่วมทีมที่โอบอุ้มเขาเฮนเดอร์สันขอความชัดเจนจากเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับเวลาในการลงสนามของเขาก่อนที่ฤดูกาลจะมาถึง แต่สุดท้ายที่สุดก็เลือกที่จะเข้าร่วมทีมอดีตเพื่อนร่วมทีมสตีเวนเจอราร์ดเพื่อนร่วมทีมเก่าและเป็นตำนานของลิเวอร์พูลอย่างเจอราร์ดเขาไม่มีรายชื่ออยู่ในทีมหงส์แดงช่วงปรีซีซั่นกับเยอรมันรวมถึงเกมกระชับมิตรกับคาร์ลสรูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากเข้ารับการตรวจร่างกายกับอัลอิติฟากและรายละเอียดทางกฎหมายขั้นตอนสุดท้ายสัญญาใหม่เขาเสร็จสิ้นใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 27 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Your stories, they come from the heart. Glue me together.